ตอนนี้เรามาดู ภายในกล่องโปรแกรม Sniff-Log 2.0 นะฮะ ในส่วนของโปรแกรม Sniff-Log 2.0 ประกอบด้วย อย่างแรกคือเป็นโปรแกรมแผ่นโปรแกรมนะครับ อย่างที่2คือ CD key นะครับของโปรแกรมนะครับ 3 ก็คือในส่วนของคู่มือการใช้งานนะฮะก็คือประกอบ จะแสดงรายละเอียดการติดตั้งและการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ แล้วก็ นี่คือเป็น Passive Setup นะฮะก็คืออุปกรณ์ Passive นะครับ ซึ่งเราแถมอยู่บรรจุในกล่องนะครับ ก็คือตัว Passive Box นะฮะ ก็คือใช้ในลักษณะของตัว Passive Mode นะฮะก็จะมี ในส่วนของขาตั้ง นะครับ ที่ติดมานะครับในส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องของ Sniff-Log 2.0 นะครับ